พากย์เมือง ปางนั้น ทศเสียนราชา สถิตเหนือมหา สิงหาดพิมุก มนเทียน เฮ้ย เสนามาตยา นองเนียน นอบน้อมนบเสียนพระวงพรหมเมธ อสุรา เฮ้ย เสร็จสิ้นทุกกระทรวงแสนยา เท้าตรัส ปรึกษา ด้วยราชกิจ สงคราม เฮ้ย บัดนี้ไพรีลักราม หญิงยศ ยกนามทนงกำเริบ ราวี เฮ้ย พากย์พลับพลา ปางพระ บัลลังก์นาคผู้แบ่งภาคจากวารี สถิตแทน อันพองสีณสุวรรณณพลับพลา เฮ้ย เสนาพลพานอนสองนครล้วนศักดา มอบเฝ้า พระจักราทั้งขวาซ้าย อยู่รายเรียง เฮ้ย งามองค์พระทรงครุฑ งามอนุตเป็นคู่เคียง งามพระยาโหราเรียงดุจดาวล้อม พระจันทร เฮ้ย พระตริการจะหานหัก ปรปัก ให้มวยมอน รับเสด็จ สีดาอ่อนมาอิงแอบ แนบสนอง เฮ้ย พอโสดศพ สำเนียงศึก ที่โห ฮึก พี่ลำพอง พระดำริ ทรงตรีตรอง รู้ทำนอง ว่าไพรี เฮ้ย จึงตรัสถามโหราเอกว่าพิเพกผู้รู้ดี อันนายพล และมนตรี ทศสิงห์ หรือว่าใคร เฮ้ย บทเจรจา ศึกทศกัณฐ์พุ่งหอกกบิลพัส ทศกัณฐ์จอมอสุรีผู้มียศ ประทับอยู่ บนราชรถงามวิจิตร เห็นศัตรูหมู่ปัจจามิตรมายุทธนา ดูเกรียงไกรยิ่งใหญ่กว่ามาครั้งก่อน ทั้งสองมนุษย์และว่านอนดูคักคึก ดังจะลวงรู้กลศึกที่มุ่งหมาย พ่อมองขเมนเห็นพิเพกน้องชายผู้ทรยศ ดัดจริตกรีดกรายอยู่ท้ายรถ องค์รามลักษ์ พระยายักษ์แสนกริ้วโกรธดังเพลิงกัน ทั้งสิบปากคบเขียวเขียวฟันแสนมันใส จับพระแสงหอกกลอกกลับขยับไว้ แล้วยังคิด ว่าเล่าศัตรูหมู่ปัจจามิตรอยู่มากมาย อีกสองมนุษย์ผู้เป็นนายก็คอยคุ้มกัน จะพุ่งหอกสังหารมันเห็นอยากอยู่ เกลือกพวกมันนั้นลวงรู้จะเสียการ จำจะกล่อมจิตคิดอ่านเป็นการกล เรียกออกมาที่นาพ้นชวนสนทนา คิดพลางทางใครคลาลงจากราชรถ ปั้นสีหน้า ทำท่าสลดแสนละหอย บีบน้ำตาท่าสำออยค่อยกวักหัด แล้วว่าโอ้ พี่เพกน้องรักของพี่นี่เจ้าจะเคืองขัดไปถึงไหน ทุกเช้าค่ำพี่น่ารำไห้ อะไรเหลือ ด้วยพี่กับเจ้าเล่ามันหน่อเนื้อรวมเชื้อสาย พี่น้องทั้งหลายเล่าเขา ก็มาตายเป็นกายเป็นกอง จะเหลือก็แต่พี่กับน้องเพียงเท่านั้น เราจะมาวิวาทพลาดพลัดกันด้วยอันใด อันเรื่องความหลังครั้งก่อนไซพี่น่ารับผิด อย่าได้ถือสาเห็นแก่หน้าพี่สักนิดเถิดนะคนดีคนดี ใครเล่าเขาจะรักเจ้าเทียมเท่าพี่ไม่มีแล้วมาเถิดมาพ่อน้องแก้วยอดพิศวาส พี่น่าคิดถึงเจ้าใจมันแทบจะขาดลงให้ได้ มาเถิดมา ออกมาให้พี่กอดให้พี่จูบสักฟอดพอชื่นใจคลายความเศร้า แกลงลำพันปันนาเศร้าเฝ้ากวักหัด อีกมือหนึ่งกำกบิลพัฒนัทนี หมายสังหารพลานพิเพกอสุรี บัดนี้เชิด